หลงไปไหน
ไปซื้อของหน่อย
อยู่ที่ไหน
เมเจอร์ครับ
ไม่เจอฮะ
เมเจอร์นนทบุรี
ไม่ถ่ายแล้ว
มีไอ้เมืองแร่ด้วยก่อนจะเดินด้วยแต่ว่าช่วงหลังๆมันบอกเดินติดนะคนขึ้นไปขุดแร่ยิงตาย
ไม่ต้องมาคุย ลูกหลานจะไล่
โอ้โห
กำลังทำงาน ดูน้อยไปนิดนึง เพราะตอนนี้กำลังเข้าเรียนอยู่ ตอนนี้คือกำลัง อาจารย์กำลังง่วนอยู่ ง่วนกำลัง ทำไรโอม
ไม่เข้าเหรอ
ทำไรครับโอม ฮะ
ไม่มีตาหรอ
ทำไรโอม ฮะ อธิบายด้วยทำไร
อะไรนะอะไร
แต่แม่กูขำตลอดเลย เออแล้วแม่กูฟังออกไง
ไม่อยากมีความรู้สึก
ถามอะไรแปลกๆเว้ย
อยากอยากรู้อะ ดูแล้วมัน น่าจะตลก
ไม่ตลกหรอกเราไม่ตลกจริงเพราะพูดภาษาอีสานตลอดเราฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่องก็เก่งละมึงอยู่จันทร์ฟังภาษาอีสานออกอ่ะ
เมื่อก่อน ยู บี ซี แถวอะไรนะเป็นเป็นเคเบิล
ห้องมีถึงคอยบายปะ